สวัสดีครับผมมันพินกับ feelthai ดอท บล็อกสปอต ดอท คอม นะครับ เช้า หมอกลงที่ Chiang Khong นะครับอำเภอ Chiang Khong จังหวัดเชียงราย เมือง Chiang Khong ในหมอกนะครับ นี้ทาง แถวบ้านดุกนะฮะบ้านดุก ก็อยู่ ซอยหลังตลาด Chiang Khong ครับ นะครับเห็นไฟรถมาครับ จางๆอยู่ไกลๆครับแต่ว่าอยู่ในหมอกหมด มีหมาคนเดินอยู่ ครับตอนนี้เพิ่งเคยเพิ่งเห็น มอเตอร์ไซค์ผ่านหมอกออกมาครับ ชมบรรยากาศหมอกนะครับยามเช้า ที่เมือง Chiang Khong ครับจังหวัดเชียงรายครับผม ทิ้งภาพไว้ที่ คนกับหมานะครับ กลางสายหมอกครับผม สวัสดีครับผมมันพินกับ feelthai ดอท บล็อกสปอต ดอท คอม นะครับ วันนี้อยู่ถนนเส้นหลักครับเมือง Chiang Khong ก็ตอนนี้หมอกกำลังลงจัดนะครับตรงนี้เป็น อ่านี้เป็นรถสามล้อนะครับหลักที่วิ่งระหว่างตลาดกับไปท่าเรือบัคนะฮะ รับส่งผู้โดยสารสัมภาระ หมอกกำลังลงครับอากาศเช้าเช้าวันนี้เนี่ย ที่เมือง Chiang Khong หมอกค่อนข้างจะหนาวสมควร รถหลายคันนี้ก็เปิดไฟกันนะครับ นี่ครับ ถ้ามองไกลๆเนี่ยครับซูมผ่านภาพไกลๆเนี่ย จะค่อนข้างจะ ทัศนวิสัยเห็นลำบากครับ ต้องมาใกล้ๆถึงจะเริ่มเห็นครับ ครับเส้นหลักเมือง Chiang Khong ครับตรงนี้เป็น ที่ว่าการอำเภอ Chiang Khong ครับ ด้านนู้นก็เป็นวัดศรีดอนชัยครับ